อะไร เป็นการให้ข้อมูลเนาะแล้วก็แนะนำล้อบางส่วนของ W Work ดีกว่านะครับว่า ทางร้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ปุ๊บแล้วก็เจอขอบก้านเลยนะครับอันนี้คือขอบตรงปุ๊บถ้าเป็นขอบ
อื ม
step rim ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ขอบมาปุ๊บยกอีกทีหนึ่งก่อนต้องดูยังไงสั่งยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้อีกทีหนึ่งนะ
อันนี้
สวัสดีครับพบกับบอล W Work นี
นี่
ชื่อเก่าชื่อเก่านะครับ
ชื่อเก่านะ
วันนี้ผมจะพามาดูอะไร เป็นการให้ข้อมูลเนาะแล้วก็แนะนำล้อบางส่วนของ W Work ดีกว่านะครับว่า ทางร้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เกิดอีกนิดนึงเกือบลืมร้าน KTPperformance นะครับอ่า หรือเรียกผมว่าบอล W Work ก็ได้แต่ก่อน
เอ้ยอันนี้เป็นชื่อในตำนาน
เท้าความเท้าความแต่ก่อนผมขับผมก็เป็นเซลล์ล้อ W Work นี่แหละนะอ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำล้อนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ร้านผมเองนะก็ดูคร่าวๆตรงนี้ก่อนเลย
อ่า พาไปดูเลยดีกว่าพี่บอล
อ่าดูข้างใน
เอาเลย
ข้างในข้างในครับ พอมีบ้างพอมีบ้าง
ว้าว โอ้
เริ่มจากข้างในสุดก่อนเลยนะครับ นิดนึงล้อ Work เนี่ยทุกอย่างนะครับเราสามารถสั่งได้ผ่านแคตตาล็อกเล่มนี้
อื
นะถ้าเป็นสเปคที่เราจะต้อง
ม
custom หรือลูกค้ามีสเปคที่อยากเลือกเองนะนี่อันนี้เป็น หนังสือปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับใช่ครับปัจจุบันแล้วนะ
ปัจจุบันแล้ว คือล้อ W Work เนี่ยพี่บอลจะบอกว่าสามารถ custom ได้
ใช่ใช่ใช่นี่ครับก็คือให้ดูก่อนนะดูในนี้ก่อนละกัน
อืม
นี่ นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวว่างๆผมจะมาลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรบ้างนะมัน custom ได้หมดนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีตาราง เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ารายละเอียดของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากล้อ ในร้านผมก่อนละกันนะที่ผมมีอยู่เลยในสต็อกนะครับไม่ต้องสั่งนะยอดฮิต W Work อ่า Gnosis นะครับเป็นรุ่น ซี วี เอ็กซ์ อ่านี่รุ่นนี้เลยนะครับเป็นขอบยี่สิบนะครับ กว้างสเปคที่ผมสั่งมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแปดครึ่งเก้าครึ่งนะครับออฟเซ็ตล้อก็ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ถามว่าทำไมสั่งสเปคนี้เพราะสเปคเนี่ยเป็นสเปคที่เราสามารถ ใส่ได้กับรถหลายรุ่น ในประเทศไทยนะยกตัวอย่างเช่น Camry Teana Accord Alphard Civic อ่า Civic ต้องขอบสิบเก้าเนาะแต่ก็เบอร์ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอืม
พวกเทียน่า
อ่าเทียน่า
รถ วีไอ พี
ใช่ ซี เอช อาร์ ก็ได้นะ อ่า ซี อาร์ วี อ่าได้หมดนะครับคือเป็นรถไซส์ใหญ่หน่อยนะครับใส่ได้หมด ห้า โล เอฟ สี่ นะอันนี้เป็น ซี วี เอ็กซ์ นะครับสี อ่า บี อาร์ ยู นะครับแปดครึ่งเก้าครึ่งนี่มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับส่วนผลงานเดี๋ยวผมมีให้ดูนะครับลายต่อมานะครับเป็น W Work เอ่อ Work เนาะ เอส จี หนึ่ง นะเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพื่อความชัวร์แป๊บนึงอ่ะเป็น เอส จี หนึ่ง ครับถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นขอบยี่สิบเหมือนกันสี บี พี บี พี ก็คือสีนี้จะเป็นปัดเงาเนี่ยครับแล้วก็สับดำนะครับเงาดำเงาดำไปอย่างนี้นะครับอ่า
อืม คือล้อ W Work นี่ก็อย่างที่บอกนะ ก็คือพี่บอลบอกว่า custom ได้หมด สีก้าน
ใช่ใช่ใช่
สเต็ปริมสีขอบ
ใช่ แต่ฐานที่ว่าเรามีเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะก็คือเป็นล้อที่ใส่ได้แบบสเปคแบบกลางๆที่ผมผมผมดูแล้วว่าเอ้ยสเปคเนี่ยมันใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ
ก็เหมือนเดิม
Accord อะไรได้หมดนะลายที่สามนะครับก็จะเป็น W Work นี่ตัวนี้ เอฟ ที สาม นะครับ
อืม
สีจะเป็นปัดเงาเหมือนกันนี่ดูใกล้ๆนี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆผิวมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่มันจะกึ่งเงาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้นๆแล้วก็เขาเคลือบแลกเกอร์ไว้นะครับแล้วก็มีหมุดนะหมุดก็เป็น
ให้ดู อื ม
W Work นี่ดูรายละเอียดนี่เห็นไหมมีตัว W นะครับ
โห คือต้องบอกก่อน W Work เนี่ย คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับทุกคน
ใช่ครับอันนี้รุ่นนี้ก็ผมก็เลยสั่งเป็นฝาสีฝากลางสีแดงมานะเพื่อความไม่จำเจมันมีสามสีอย่างเงี้ยมีสีบอลเงินสีแดงสีดำนะครับนี่
คือฝากลางก็เลือกได้อีก
ใช่ใช่อันนี้ผมสั่งสีแดงมาผมว่าล้อมันดูแบบ
เยอะมาก
clean clean ละมีอะไรตัดนิดนึงนะครับก็เลยสั่งสีแดงมาแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ไม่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 ติดปัญหาอะไรนะแล้วก็ลายต่อมานะครับเป็น W Work แอล เอส สิบ นะครับอ่าเป็นลายใหม่นี่ แอล เอส สิบ ก็นะตามตัวเลขเลยก็สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเกือบเกินเกือบเกินเกือบเกินนะก็นี่อันนี้แต่อันนี้เป็นขอบยี่สิบที่ผมสั่งมาเป็นแบบ
โอ้เกือบเกิน
step rim นะครับ step rim คือยังไงอ่ะเราสังเกตกัน
สเต็ปริม
อืมนี่ก็คือขอบปกติเนี่ยนี่นี่อย่างนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่ต้องดูอันนี้นี่เห็นไหมขอบมันจะตรงปุ๊บแล้วก็เจอขอบก้านเลยนะครับอันนี้คือขอบตรงปุ๊บถ้าเป็นขอบ
อื ม
step rim ก็จะเป็นประมาณนี้นี่อย่างนี้เห็นไหมขอบมาปุ๊บยกอีกทีหนึ่งก่อนเนี่ยครับคือมันเป็นเหมือนศิลปะนะเนี่ยเห็นไหมให้มันดูแบบล้อมันดูมีชั้นมีอ่าใช่ครับนี่แหละ
อันนี้ มีชั้นหน่อย
ออกมาก็เป็นแบบนี้ ซึ่งล้อนี้ก็เป็นล้อสองชิ้นนะครับ แอล เอส สิบ นะครับ
แล้วก็เป็นล้อสองชิ้นแท้ด้วย
ใช่ทุกชุดอ่าผมลืมบอกในเบื้องช่วงต้นนะครับ ทุกทุกชุดตรงนี้ที่ผมพูดถึงในวันนี้ทั้งหมดเป็นล้อสองชิ้นแท้ทั้งหมดนะครับอ่า ไปล้ออันที่สามก็ยังเป็น อ่า W Work S ที สาม อยู่นะครับอ่า นี่
อืม
แต่สีก้านเราเป็นสั่งทำสีมาเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมชุดนี้ฝาดำ
อ๋อ
อ่าจะฝาแดงก็ได้นะสั่งได้หมดนะครับ นี่เลย มีพร้อมติดตั้ง พร้อมจำหน่ายเลยนะครับอันนี้ก็มีอยู่ในสต็อกเลยเหมือนกันนะครับ ชุดต่อไป ก็เป็น ซี วี เอ็กซ์ อ๋ออันนี้พูดไปแล้วนะก็เหมือนกันนะ
เดี๋ยวพูดไปแล้วแต่อันนี้จะเป็น ข้างหลัง
ใช่อันนี้เป็นล้อหลังเห็นไหมก้านจะยกนิดนึงนะครับสั่งสั่ง
แล้วคนถามว่าแบบเฮ้ยทำไมแปดครึ่งเก้าครึ่งต่างกันยังไงนะครับ
อืมนี่อันนี้ล้อหลังเห็นไหมล้อหน้านี่ดูล้อหน้าล้อหน้า
พี่บอลก็จะบอกแล้วว่า
เห็นไหมครับก้านก็จะ
นะ
ไม่ค่อยงุ้มเท่าไหร่ นะ อืม
อืม
ต่อไปลายต่อไปนะครับ เอ อี สองศูนย์หนึ่ง นะลายนี้เป็นลายใหม่นะเมื่อ เมื่อสักปีที่แล้วนะครับช่วงช่วงกลางปีนะผมจำไม่ผิดนะครับก็ผมได้มีในสต็อกสองสีเป็นสีสีปัดเงานะครับแล้วก็สีเป็นก้านสีเทาดำนะครับ
อืม
นี่
มองเห็นทั้งสองอันเลยว่า
ใช่
มันต่างกันแบบไหน
ใช่ครับสเปคก็เหมือนเดิมทุกชุดของผมเป็นแปดครึ่งเก้าครึ่งออฟเซ็ตบวกสามสิบสามนะครับห้าร้อยสิบใส่รถบ้านเราได้เกือบทุกรุ่นนะนี่สองลายเป็นลายใหม่ เพื่อนๆที่หรือพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ เอ อี สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ภาพผลงานเดี๋ยวเราลงให้ดู
เดี๋ยวขึ้นให้
ใช่ครับอันนี้ก็มาต่อมาเป็น เอส จี หนึ่ง เหมือนกันนะครับแต่เมื่อกี้เป็นสี บี พี ก็คือเป็น ก้านหนึ่งเป็นปัดเงาคือเงาเนาะอีกก้านหนึ่งเป็นสีดำแต่อันนี้จะเป็นสีพ่นเลยสี
ปัดเงา
จี เอส นะครับหรือถ้าบ้านเราก็เรียกว่าอะไรดีอะ
อืม
Hyper Black อ่าเห็นไหมมันจะเงินเงินลมดำนิดๆนะครับ
อารมณ์แบบเรียบๆเนาะ
ใช่ครับใช่อันนี้ก็เอาผาบค่อนข้างจะนิยมนะครับ
รถพ่อบ้าน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มานี้อ่านี่อันนี้เป็น ซี วี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับแต่อันนี้สั่งเป็นสีพิเศษขึ้นมานะครับเป็น พี พี ทู ต่างจาก ซี วี เอ็กซ์ บี อาร์ ยู ยังไงเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดู ซี วี เอ็กซ์ นิดนึง เนี่ยอันนี้ บี อาร์ ยู เนี่ยเรามาดูที่ผิวเราดูที่ผิวมันเห็นไหมครับผิวมันจะเป็นเส้นๆคือเงาเห็นไหม
อ
มองเห็นไหมอ่าเนี่ยืมองในกล้องก็เห็นแล้วเห็นไหม
ม
ปุ๊บอันนี้คือเป็น standard สีที่ผมสั่งทำมาเนี่ยให้มันดูเงาเห็นไหมล้อมันจะดูเงากว่า นะครับแล้วดูที่ผิว
ใช่
เห็นไหมเนี่ยผิวมันจะเป็นผิวปัดเงาแบบเกือบจะโครเมียมละแต่มันเป็นปัดเงาแบบ
อืม
finishing ของผิวงานเป็นแบบพิเศษกว่านะครับใช้เครื่องมือที่ต้องค่อนข้างใช้คำว่าทันสมัยเพราะว่ามันจะต้องเข้ารูเนี่ยร่องต่างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขอบก้านใช่ต้องเก็บให้หมดไม่งั้นมันก็จะเห็นเห็นไหมครับไม่มีเลยไม่มีรอยดำคือเขาต้องปัดให้จนเนียนทั้งทั้งวงครับอันนี้เป็นสีสั่งพิเศษนะครับล้อจะดูแบบเงาที่นี่อันนี้เหมาะกับรถสีดำ
ต้องเก็บให้หมดว่างั้นเถอะ
สีขาวนะออกอย่างเงี้ยสีนี้เลยนะครับ พี พี ทู อันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มวงประมาณสี่ห้าพัน
อืมอันนี้ก็
ค่าค่าค่าปัดเงาเขา
ถ้าเป็นรถก็เหมือน config เพิ่ม
ใช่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 อ่าอันเนี้ยอันนี้เป็นล้อใหม่ที่มีอยู่ในร้านนะครับก็มีอยู่ประมาณสักหกเจ็ดลายนะครับ
อ๋อ แล้วก็หลายคนถามว่าถ้าสมมติ อยากสั่งลายอื่นที่ไม่ใช่ลายที่มีสต็อกอยู่อย่างนี้สั่งได้ไหม
ได้สั่งได้เลยสั่งได้เลยนะครับไม่มีปัญหาก็คือ
อืม
ถ้าลูกค้าอยากได้สเปคที่นอกเหนือจากเนี้ย จะเป็นพี่ผมอยากได้หน้าเก้าหลังสิบอะไรออฟเซ็ตอะไรสั่งได้หมดนะครับเอามาดูที่ร้านได้เลยเพราะว่าในส่วนตรงเนี้ยผมเบิกบริษัททั้งหมดนะครับล้อผลิตจากโรงงานนะครับรับประกันโดยบริษัท W Work Wheel Thailand นะครับ
ก็คือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างชัดเจนสามารถเช็คได้
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดพวกล้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้กับทางเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยใน ในคลิปหน้าละกันเนาะในส่วนของ work ต้องดูยังไงสั่งยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้อีกทีหนึ่งนะอันนี้วันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนว่าผมก็ได้มีอีกส่วนหนึ่งนะครับในร้านที่ ที่เราได้ทำเพิ่มขึ้นมานะครับก็เป็นในส่วนของล้อแม็ก W Work นะครับ
สำหรับ
พร้อมติดตั้ง
คนที่แบบว่าไม่ชอบจำเจเนาะเพราะว่าอันนี้ล้อ วี ไอ พี ล้ออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่ามีเยอะมากนะครับ
ใช่ใช่ล้อมือสองก็มีนะนี่อยู่ข้างบนนี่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 อ่า
W นี่
อ่า
คือล้อพวกนี้นี่ใส่ปุ๊บนี่มันจะเป็น character ของตัวเองเลยนะครับที่พี่บอลเลือก
ใช่ใช่ใช่
เอา W Work มาเนี่ยก็อย่างที่พี่บอลบอกเนาะมันสามารถ custom ได้ก็คือแสดงตัวตนของตัวเองได้
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพเรื่องของการรับรองมาตรฐานต่างๆเนี่ยก็ผ่าน กฎหมาย ทุกอย่างถูกต้องตาม เขาเรียกว่าอะไรเดียวตามมาตรฐานญี่ปุ่นแล้วกันเนาะอ่านะครับ
อืมโอ้โหก็คือ ทหารมาตรฐานหรือกฎหมายของญี่ปุ่นได้ก็คือ
เนี่ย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 พวกเนี้ยครับเนี่ยเนี่ยคือมาตรฐานของเขานะตัวหนังสือพวกเนี้ยเป็นโค้ดเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้อีกทีนึง
อ๋อ
ไม่ใช่ปั๊มลงไปเฉยๆนะมันเป็น มาตรฐานของเขาบ้านเราก็เหมือนมก
อืม
ที่เวลาเราซื้อของอะไรต่างๆเขาจะมีมกอยู่ข้างกล่องอ่าอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาให้ความรู้เป็น
อ่า
ตอนๆไปนะครับส่วนวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาดูก่อนว่าเออผมมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะข้างล่างนี้เลยนะครับลิงก์ของร้านทั้งหมดการติดต่อนะครับส่วนการเดินทางถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอ
ข้างล่างเลย
search ใน Face อ่าโทษครับ search ใน Google Map นะครับพิมพ์ว่า KTPperformance ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ร้านผมอยู่ตรงข้ามเมกะบางนานะครับออยู่ในซอยรามสองนะเข้ามาก็เกือบสุดซอย นะเจอแน่นอน
ทริคง่ายๆการดู Google Map ก็คือ หาที่มันเป็นบางนานะทุกคน
นิดนึง เค ที พี มีหลายหลายอันแต่ว่าของผมเป็น KTPperformance นะครับ ซึ่งอยู่บางนา แต่บางนามีอันเดียวนะครับยังไงฝาก ติดตามฝากดู คลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.